สบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคน สู่หม่องสู่บ่อน ที่ติดตามรับชมช่องสาวบัวไลพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็เข้าป่าเข้าดง หาอยู่หากิน หากินชั้นสูงพี่น้องเอ้ย หากินชั้นสูง แหย่ไข่มดแดง ไปกับพ่อเจ้ยมื้อนี้นะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
มาพี่น้อง
พาเลาะป่าอีกแล้วมื้อนี้
ไปสองสามคน
ยังอีก ทั้งคนนะ เบิ่งเอา สังเกต ง่อยอยู่หลักฮั้ว ตามไป ตามไปพี่น้อง อาหารชั้นสูง คือไข่มดแดงเฮานี่แหละ ของแซ่บบ้านนอก บ่ฮู้ว่าสิได้บ่มื้อนี้ อุ้ย ฮ้อนเด้ ฮ้อนหลาย ฮ้อนหลาย ตอนนี้เฮากะเข้าป่าเรียบร้อย บ่มีบ่
มันบ่ค่อยมีฮังมดแดงพี่น้องจ๋า ไป ไป หาฮังมดแดงพี่น้อง
เลาะจนเมื่อย
เลาะจนเมื่อย
สังเกตใบไม้ แทบสิบ่มี มีแต่ไม้ บ่มีใบ ก็เลยหาฮังมดแดงยาก ยาก ยาก นี่เด้ ต่ำๆ บ่มี มันแถว มันพวกอุ้มซุ่มอยู่นั่นเด้ บ่มีฮังบ่
ฮังมดแดงอึดแท้ๆ พี่น้องเอ้ย
นั่นกะ
โอ้ย อันนี้บ่ได้
ยาก
มันอัน
เฮ้ย
มันอันน้อย
ใส่กับไปใหม่ หาหม่องใหม่ เก็บบุกป่า สมคบเจ็บตายแต่บัด
ປ່ຽນກັນກັບພໍ່ເຈີ້ຍພີ່ນ້ອງ. ໂອ້ ອັນນີ້ຊັ້ນສູງຂະໜາດເລີຍ. ເຮົາກໍຊິໄດ້ມາພໍ້ຮັງໄຂ່ ຢູ່ສູງໆຊະ. ເຮີ້ຍ ຢ້ານກະຕ່າຂອມ. ເທີໄຂ່ຍັງ ໂທ້ ພໍ່ເຈີ້ຍ ພໍ່ເຈີ້ຍ ໄຂ່ ໂອເຄ ເຫຼືອອີກຮັງໜຶ່ງ. ຈາກມາທາງນີ້. ປາດເຮີ້ຍ ຄືວ່າເຂົານະ.
ໄຂ່ບໍ່? ໄຂ່ຢູ່ພີ່ນ້ອງ ຮັງນີ້ ໄຂ່ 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 ເຂົ້າຢູ່. ຕົກເປັກປົກເປັກລົງເບິດເລີຍ. ທາງລຸ່ມນັ້ນເດ້ ເຂົ້າໄດ້ບໍ່ເນາະ?
ໄດ້.
ບໍ່ໄດ້ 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 ບໍ່ໄດ້. ຕໍ່ເບິ່ງເດ້ ມັນບໍ່ໄດ້. ຄາງ່າໄມ້ຕົວນີ້.
ປ່ຽນກັນພີ່ນ້ອງ. <coughs> ອີຫຍັງເຮີ້ຍ? ເອົາ ເຈົ້າຢ່າ ເອົາ ຖອຍອອກມາຕິ ເອົາແຕ່ກະຕ່າເຂົ້າໄປ ຖອຍອອກມາແຕ່ກະຕ່າເຂົ້າໄປ. ເຄາະໂລດ. ແມ່ນຫຍັງບາດນີ້ພີ່ນ້ອງ? ໄຂ່ປົນ ໄຂ່ເດືອດແລ້ວພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງໄຂ່ມົດແດງເຮົາ. ໄດ້ຄັບ ເຫັນບໍ່ພີ່ນ້ອງ? ໄດ້ຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ ໄດ້ຢູ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຈາກເມື່ອກີ້ນີ້ມັນຈະແຫຍ່ໄຂ່ມົດແດງ ເອົາຜັກຂີ້ເຫຼັກມານຳພີ່ນ້ອງເອີຍ ເອົາມາແກງຂີ້ເຫຼັກ. ເຮົາກໍຊິເດັດ ເດັດກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
เด็ดใส่กะต่าถ้าพ่อ มันกำลังสานใหม่ เด็ดแล้วก็สิไปต้ม สิแกงขี้เหล็กใส่ไข่มดแดงมื้อนี้นะพี่น้องเอ้ย แกงขี้เหล็กใส่ไข่มดแดง ขูดใบออกซะก่อน ต้มจักน้ำแม่ สองน้ำก็พอบ่ ต้มสองน้ำพี่น้องเอ้ย แกงขี้เหล็กมื้อแลงพี่น้องเอ้ย ใส่ไข่มดแดง ตะกี้นะออกมาใหม่นั้นงามงามผักขี้เหล็กนะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้เริ่มแก่เลย เริ่มแก่แน่หน่อยหนึ่ง เริ่มแก่แน่ แม่ของสร้างกิน พ่อเจ้ยเพิ่นกำลังไปอันแกงไข่มดแดง พ่อแม่เพิ่นตำหูกพี่น้องเอ้ย เพิ่นตำหูก เพิ่นเฮ็ดตำผ้าห่ม ทอผ้าห่มพี่น้องเอ้ย ได้ไข่ใหญ่ได้ล่ะ อันไข่น้อยนั้นบ่อยากอยู่ กระต่ายเพาะละสารหา เอาแต่ใบอ่อนมันพี่น้อง เอาแต่ใบอ่อน ใบแก่เฮากินบ่ได้พี่น้องเอ้ย ฮ้อน ฮ้อน อากาศนะฮ้อนค่ะ ฮ้อนจนสิบ่มีหม่องอยู่เลยพี่น้องเอ้ย ฮ้อนพอจะไปอยู่ในอันตู้เย็น ความฮ้อน พออยากมุดเข้าไปอยู่ในตู้เย็น มดแดงขบ คันคัน ຈັ່ງໃດງົວມາກິນປານີ້. ເອົາ ອັນ ມາແລ້ວຈັ່ງຕັກເອີຍ. ຂ້ອຍຊິເອົາຄຸດຳ ຄຸດຳນີ້ ເອົາອັນ ເອົາຄໍກໍນີ້ຕັກເອົາໃນໄຫນະ ໄຫໃຫຍ່ນະ. ມື້ນະຂ້ອຍກໍເຮັດອັນນັ້ນແຫຼະ. ແລ້ວລະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປັ້ນດຽວກໍອີ່ມລະ. ຕອນອອກມາໃໝ່ນະ ປາດ ງາມເປັນຕາສະອອນ. ຜັກຂີ້ເຫຼັກອອກມາໃໝ່ນະພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໂອເຄ ໄດ້ຢູ່ປະມານປັ້ນໜຶ່ງ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ພໍ່ແມ່ຕຳຫູກພີ່ນ້ອງ ກຳລັງເລັງ ເພິ່ນກຳລັງເລັງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫຼາຍາຍ ຫຼາເພິ່ນ ນີ້ໄຂ່ມົດແດງກັບພີ່ນ້ອງເອີຍ ຊິແກງໃສ່ຂີ້ເຫຼັກ. ເຮົາຊິເຊາະໄຂ່ມົດແດງພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄດ້ພີ່ນ້ອງ. ໄຂ່ມົດແດງ ພໍໄດ້ໃສ່ໄຂ່ແກງຂີ້ເຫຼັກພີ່ນ້ອງ. ຫາຮັງກໍອຶດອຶດ
ໃບໄມ້ຫຼົ່ນ
ໃບໄມ້ຫຼົ່ນ ພັດຮັງ ພັດຮັງຢູ່ຊ່ອງສູງໆຈ້ະ.
โอ้ย มันบ่มีฮัง ฮังอึดมาอึด เสร็จเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ไข่มดแดงเฮา โอเคพี่น้อง คลิปนี้สาวบัวไลขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไครบ์เด้อพี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อ สบายดี